ขอเสียงปรบมือให้กับหน้ากากแมวโกนจามาในเพลง ฝากใบลา
แชทเฟซเด้งยาม6 โมงเช้า บอกว่าเฮาเลิกกันซะเนาะ รีบพาอยู่กันน้ำตาคลอ จนอีพอถามว่าเป็นหยังเจ็ดน้ำตาพัง แล้วบอกพอว่าฝุ่นเข้าตา กำลังสิแซดถามว่าจริงหรือหลอกอายก็มาบล็อกเฟซนี้จากกัน เป็นหยังอายคือเฮ็ดจังสันน้องบ่เข้าใจ สมัครอีกเฟซเพื่อเข้าไปส่องอายโพสต์ฉลองความหาครั้งใหม่น้องเสียใจ บ่มีแห้งไปฮอดโรงเรียน จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล แล้วฝากเพื่อนไปให้คุณครูว่าหนูขอ ลา หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิบืนไปโรงเรียนดอกนา แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตา ใจ กำลังสิแซดถามว่าจริงหรือหลอกอายก็มาบล็อกเฟซนี้จากกัน เป็นหยังอายคือเฮ็ดจังสันน้องบ่เข้าใจ สมัครอีกเฟซเพื่อเข้าไปส่องอายโพสต์ฉลองความฮักครั้งใหม่น้องเสียใจ บ่มีแหงไปฮอดโรงเรียนจึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล แล้วฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าหนูขอ ลา หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิปืนไปโรงเรียนดอกนา แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตา ใจ จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล แล้วฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าหนูขอลา หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิบืนไปโรงเรียนดอกนา แต่มื้อนี้ขอลา เช็ดน้ำตาใจ จึงเขียนใบลา ที่มันรินไหล ว่าหนูขอลา หนูสิบืนไปโรงเรียนดอกนา หากอาการทางใจหนูดีขึ้นหนูสิบืนไปโรงเรียนเด้อค่ะ แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตา ใจ แต่มื้อนี้ขอลา เช็ดน้ำตา ใจ
หน้ากากแมวโกจาครับปรบมือ
เก่งจังเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยสงสาร
เหมือนจะถูกใจคนดูในสตูดิโอ ทำไมเลือกเพลงนี้ครับแมวโกนจาครับ
ที่เลือกเพลงฝากใบลานี่จริงๆเลือกให้พี่ๆหน้ากากทั้ง3ท่านนะคะพอดีว่าอยากให้พี่ๆเนี่ยฝากใบลาไว้ที่นี่แล้วก็กลับบ้านไปเลยค่ะ
พี่นุ้ยครับ พี่นุ้ยครับ พี่นุ้ย พี่นุ้ยเป็นไงเพลงนี้ดีไหมครับโชว์นี้
ไม่ได้ฟังอะฮะ ไม่เอาตรงๆนะก็คือได้ยินเสียงลอดเข้าไปอยู่บ้างถ้าจะให้พูดเลยเนี่ยก็ยอมรับนะ ว่าเขาอะร้องดี
ครับ
ลูกเอื้อนลูกคอใช้ได้เลยนะฮะ
ครับผม
แต่นุ้ยไม่ชอบฮะ ท่อนหวีดสูงขึ้นไปเขียนใบลาเนี่ยชอบมากชอบมากนะฮะ แต่รำคาญ
จริงๆหนูก็ชอบพี่นุ้ยนะคะถือว่าเป็นตลกแนวหน้า
คือชั้นนำ
เตี้ยค่ะ
เตี้ยเหรอ
พี่ตั๊กครับโชว์เป็นไงโชว์
โอ้โหหนูจ๋าหนูมาเป็นคนสุดท้ายอะแต่มาปราบเซียนเลยอะโอ้โหตอนแรกขึ้นมานะเหมือนจะไม่มีอะไรนะครึ่งเพลงก็แล้ว
มีไหมแม่
เหมือนจะไม่มีอะไร แต่ฟังจนจบเพลง
เป็นไง
ก็เหมือนจะไม่มีอะไร แต่ลูกจ๋าพี่ต้องขอบอกเลยว่าเสียงหนูเนี่ยเหมือนสวรรค์ประทานมาให้หนูเลยนะสุดยอดจริงๆเลยขอบอกเลยนะคะว่าสำเนียงที่เขาร้องเมื่อกี้กันมันเป็นลูกทุ่งอีสานใช่ไหม แต่มันใช่เลยนะพี่ว่าเขาต้องเป็นคนอีสาน ดอกอ้อทุ่งทอง
ลักษณะไม่ใช่แม่ดอกอ้อทุ่งทองอ่ะเขาจะเน้นอีสานแต่คุณเขาไม่ขนาดนั้นนึกว่าน่าจะเป็นครอบครัวเดียวเขา
อะไร
เป็นน้องของคุณดอกอ้อก้านตองทุ่งเงินฮะ
เดี๋ยว
ดอก
เขาเป็นพี่น้องกัน
ก้านตองทุ่งเงินอ๋ออันนี้ตอบพี่อันนี้ตอบน้อง
จ้ะ
คนนี้ยากมากจริงๆเลยนะแต่ก็ยังเชื่อตามว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เป็นชาวอีสานจริงๆเขาเป็นคน inner ดีมากใครที่สามารถร้องดีแล้วก็หุ่นถือว่าดีนะน่าจะอายุไม่เยอะเพราะก็เรียกพี่นุ้ยว่าพี่ขอเดาว่า เป็นคุณเดอะสตาร์ค่ะ
อุ๊ย
ผมก็คิดว่าเขาเป็นนักร้องสายลูกทุ่งด้วยวิธีการร้องแล้วก็การผายมือแล้วก็ acting ที่เขาทำมันเป็นนักร้องลูกทุ่งอยู่แล้วครับ
เนอะ
หลิวอาจาริยาครับ
หลิวอาจาริยา
แมวโกนจาเป็นแมวมงคลนะคะจริงเป็นแมวมงคลอีกอย่างหนึ่งแล้วใครล่ะที่ชอบแมวชอบความเป็นมงคลอะไรแบบนี้หน้าเขามีความคล้ายแมวตาสวยๆคุณหญิงทิติการ
น้องแมวโกนจาจ้ะถึงใครจะไม่ชอบน้องช่างมัน จำไว้ว่าน้องอยู่ในหัวใจพี่คนเดียวก็พอละ
ขอบคุณที่ชื่นชอบนะคะ
วันนี้คุณทำให้ผมเห็นแล้วว่าคุณแมวกอนจาครับน้ำเสียงของคุณเนี่ยขยี้ใจจริงๆผมมั่นใจตั๊กแตนชลดาครับ
เฮ้ย คนเห็นด้วยเยอะคนเห็นด้วยเยอะ ปรบมือให้หน้ากากแมวโกนจา ต่อไปคือการถามตอบซึ่งเราจะถามตอบ4หน้ากากพร้อมๆกันเชิญอีก3หน้ากากกลางเวทีเลยครับ4หน้ากากในรอบ semi-final ของกรุ๊ปไม้เอกครับตอนนี้ได้เวลาในการกระชากหน้ากากกันแล้วถามตอบ4คนพร้อมกันซึ่งผมจะให้เวลา4นาทีพร้อมนะครับคณะกรรมการพร้อมแล้วจับเวลา
หน้ากากกระด้งคะคุณเป็นนักร้องในยุคไหนอะ
คุณเบิร์ดธงชัย
เฮ้ย
อัศนีวสันต์
เฮ้ย ว้าว
คุณตู่นันทิดา แล้วก็รุ่นน้องเรามาหน่อยนะครับคุณตาลีลักษณ์คุณตั๊กลีลา
แม่
รุ่นเดียวกัน
เฮ้ยต้องเป็นรุ่นพี่เราสิ
หน้ากากเบญจรงค์ครับคุณอ่านข่าวที่ช่อง workpoint ใช่หรือไม่
อ่านข่าวที่ช่อง workpoint ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ยทำไมอ่ะ
คือ คำถามเนี่ย ถ้าเป็นพี่พี่ไม่ตอบนะ
อุ้ย
คุณหน้ากากนักรบคะ
นักรบไทย
คุณเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จ้าตอบไปแล้วจ้าย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปจ้า
อุ้ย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 
อุ้ยสองคนดูข่าวบันเทิงมากไปหรือเปล่าครับ
คุณแมวโกจาคะจริงหรือไม่ที่คุณเป็นแมวสีดำเพราะผิวจริงๆของคุณเนี่ยผิวดำ
ต้นอดีตอะค่ะ
อดีตผิวดำครับปัจจุบันไม่ดำแล้ว
ดำมากค่ะ
หน้ากากแมวโกนจาฮะ
แมวโกนจา
คะ
รอก่อนนะฮะเดี๋ยวขอถามอันนี้ก่อน หน้ากากนักรบไทยฮะ
นักรบไทย
คุณเคยมายืนเป็นแชมป์อยู่ที่เวทีแห่งนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้บอกไม่ได้จริงเพราะว่าถ้าบอกเนี่ยเดี๋ยวจะรู้กันหมดครับ
แม่
หน้ากากเบญจรงค์คะชื่อของคุณน่ะมีออ่างไหมคะ
อ่างเถิดเทิง ออ่าง
คุณหน้ากากนักรบคะ
ครับ
คุณสามารถพูดคำว่าบางระจัน3ครั้งโดยไม่ใส่เมโลดี้ได้ไหมคะ
บางระจันบางระจันบางระจัน
เยี่ยมมาก
ทำไม
ทำไมอ่ะ
มึงต้องการอะไร
ซาร่าเพื่อ
ทำไม
ทดสอบถ้าเกิดคนที่ร้องตามเมโลดี้เนี่ยแสดงว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายแต่เนี่ยเขาเป็นผู้ชายแท้แสดงว่าผ่าน
บางละจันบางละจันบางละจัน
อย่างเงี้ยไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้
ใช่อ่ะ
ขอโทษที่ที่สองมันคนละที่บางละจันคืออะไรฮะคลองจันหรือไงฮะ
เป็นสักอำเภอพี่หอย
แมวโกนจาครับ คุณรู้จักแมวสีสวาทไหมครับ
รู้จักค่ะ
ร้องยังไงครับ อ๋อไม่ใช่ฮะไม่ใช่
ตลอดใหญ่
เมีย
ทำไมอ่ะ
ก็แมวสีสวาท
นี่แมวพี่หอยร้องไม่เท่าไหร่หรอกมาฟังไอซ์ร้องดีกว่าแมวไอซ์แมวบ้านไอซ์ร้อง
แมวบ้านไอซ์
แมวสีสวัสด
แมวสีสวาทบ้านไอซ์ร้องไง
เมียโอ้ย
ชอบมาก ไปซื้อที่ไหนพี่จะเอาไปเลี้ยง
หน้ากากนักรบคะภายใต้ชุดนักรบของคุณคุณมีกล้ามเป็นมัดๆมีซิกแพคถูกไหมคะ
อย่าว่าแต่ซิกแพคเลย sixth sense ผมก็มีเนี่ยผมว่าจะเตือนคุณนุ้ยอยู่นะ
ทำไมฮะ
ตอนนี้คุณมีเงาดำๆตามตัวอยู่
เอ้ย
เนี่ย
จริงไหมเนี่ย
จริงด้วย
หรอ
ข้างๆ
ไหนอะไหนอะว้าว
แม่มึงเอง
อ๋อ พี่ตั๊กโอเค
คุณหน้ากากกระด้งคะคุณเคยกินอาหารไทยที่ทำให้คุณเมื่อยมือที่สุดไหมคะ
อะไร
อาหารไทยเมื่อยมือที่สุดคืออะไรอ่ะ
ข้าวมันไก่
คุณซาร่าครับคุณมาครั้งแรกคุณก็พังเลยนะครับเนี่ยซีซั่นนี้ ผมเห็นคุณมานานนะครับคุณซาร่า ตั้งแต่คุณเข้าบ้าน True Academy Fantasia
รู้จริง
แล้วคุณไปเป็นศิลปินที่จีนด้วย
เฮ้ยรู้จริง
ผมเห็นคุณมาตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแหละครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่เห็นคุณอีกเลย
เขาอยู่นี่เขาอยู่ที่นี่
หมายถึงใน The Mask ลายไทย
อ๋อ
หมดเวลา